สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา MR 337นะครับ85วันแล้วนะครับ ตรงนี้ผิดหูผิดตาไหมครับ ตรงนี้คือเป็นตรงที่ต้อมดำ เป็นตรงที่ต้อมดำไว้นะครับ มันก็จะมีความแตกต่างก็คือว่า ข้าวก็ใบจะเขียวมากนะครับ แล้วอีกอย่างคือเวลาดำมามันจะมีช่องห่างเห็นไหม เนี่ยครับแบบเนี้ยต้อมมองนะครับ ข้าวนาดำอ่ะมันถึงได้ดีกว่า เพราะว่าเขาแตกกอแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือไม่แน่นจนเกินไปเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ต้อมดำหมดเลย เนี่ยแล้วหนาตึกเลยเห็นไหม เนี่ยครับ คือข้าวนาดำกับนาหวานเนี่ยถ้าถามต้อมนะครับ นาหวานเนี่ยจะสู้นาดำไม่ได้นะแถวบ้านต้อมนะถ้านาดำนี่ค่อนข้างที่จะ ได้ดีนะครับได้ดีแล้วก็ดูแลง่ายนะครับเรื่องหญ้านะครับมันดูแลง่ายมากนะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างคือเวลาเราหว่านปุ๋ยฉีดยาไปแล้วเนี่ยต้องบอกครับว่าถ้าข้าวถี่จนเกินไปอ่ะ บางทีมันเบียดกันจัดบางทีเราใส่ปุ๋ยไม่ถึงเนี่ยข้าวก็จะสูงต่ำไม่เสมอกันนะครับแต่ถ้าเป็นนาดำเนี่ย มันไม่ได้แน่นมันไม่ได้แน่นครับแล้วต้อมก็มองว่าดูแลง่าย นะครับก็ที่ดูมานะครับนาดำจะดีกว่านาหว่านเยอะเยอะเลยครับ แต่ถ้านาหว่านบางแปลงเขาก็ได้ดีนะ ถ้าคุมหญ้าดีแล้วก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของตอนหว่านถ้ามันไม่ถี่จนเกินไปอ่ะต้อมว่าโอเคอยู่การทำเปียกสลับแห้งให้เขาแตกกอนะ อันนี้ต้อมดำอยู่มันมีอยู่ประมาณเนี้ยครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ตรงนู้นหน่อยหนึ่งก็ดูรวงแล้วนะครับ MR 337ต้อมมองนะที่มองรวมๆถือว่าโอเคแล้วครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นน้ำหนักเอาว่าจะเป็นยังไงเนาะรวงยาวอยู่ นะครับเมื่อวานก็โดนฝนรู้สึกว่าฝนจะมาเริ่มมาตลอดละ นะครับมาช่วงที่ไม่ต้องการน้ำแล้วนะเพราะว่าข้าวเข้าเมล็ดเข้าแป้งแล้วเนี่ย น้ำเนี่ยถามว่ายังจำเป็นอยู่ไหมยังต้องใส่อยู่นะครับยังต้องมีน้ำคาอยู่รอข้าวเหลืองประมาณเกือบครึ่งรวงอ่ะ ต้มค่อยปล่อยนะครับแต่ถ้าในฤดูกาลนี้ต้องบอกงี้ครับว่า ไม่ต้องขังไว้เยอะนะครับเพราะว่าฝนเขาลงมาเรื่อยถ้าฝนลงมาตลอดอย่างเงี้ย ข้าวอ่ะมันต้องบอกว่ามันไม่แห้งหรอกครับนามันไม่แห้ง นะครับข้าวมันก็ไม่กระเส่าด้วย นะครับเราสามารถ ปล่อยน้ำได้เลยนะครับนี่ดูดิดูรวงหนึ่ง คือมันไม่ได้เยอะขนาดที่ว่าต้อมเห็นในคลิปนะเห็นไหมเนี่ยรวงเดียว เนี่ยครับ ที่เห็นเขาทำคลิปกันเยอะๆนั่นอันนั้นต้อมไม่แน่ใจว่าเอาพันไหนหรืออะไรยังไงไม่รู้เนาะไอ้ตรงนั้นนะเนาะแต่อันเนี้ยต้อมมองว่า ถ้าทำได้เยอะกว่าขนาดนี้ต้อมก็ไม่รู้นะเพราะว่าอันเนี้ยต้อมก็เพิ่งทำครั้งแรกสำหรับ MR เนี่ย นะครับ ก็ได้เต็มที่อยู่200กว่านะเมล็ดนะต่อ1รวงนะครับ แต่ถ้าที่ต้อมเห็นนะอันนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาเอามารวมกันหรือเปล่าหรือคนละพันหรือยังไงนะสำหรับ MR นะพี่ๆน้องๆท่านไหนที่เคยทำ MR มาเจอคลิปต้อมนะ ฝากคอมเมนต์ทีนะครับ ว่ารวงเยอะขนาดนั้นจริงหรือเปล่า500เมล็ด400-500เมล็ด600เมล็ดอะไรอย่างเงี้ยต่อ1รวงนะครับ แต่ถ้า2รวงก็ได้2รวงรวมกันนะได้ครับ แต่ถ้าเป็นรวงเดียวไม่น่าได้นะ ขนาดต้อมดำนะ ตรงเนี้ยเอาดำมือ เนี่ยยังไม่ได้เลย นะครับ ก็ อย่างที่บอกเนาะนาดำกับนาหว่านมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ เรื่องผลผลิตด้วยนะครับ เพราะว่าข้าวส่วนใหญ่ต้องการการแตกกอแล้วอีกอย่างนึงคือ อย่างที่ต้องบอกถ้าหว่านทีจัด แล้วเราเคยใส่ปุ๋ย20กิโลสมมุตินะครับ20กิโลอย่างเงี้ยแล้วเราแบบหว่านทีมากๆเลยนะครับ4ถังอะไรเงี้ย เราจะใส่ปุ๋ยเท่าเดิมคราวนี้การกินการเจริญเติบโตมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องเพิ่ม คือปัญหาคือว่าแถวบ้านต้อมชอบหว่านข้าวที หว่านแบบทีมากๆเลยนะครับ 3-4 ถังเลยนะครับ เพราะว่าเก็บข้าวไว้เอง เก็บข้าวหรือไม่ก็ไปซื้อตามทุ่งนามาเงี้ย ข้าวก็ค่อนข้างที่จะได้ราคาที่ว่าแบบถูกอะไม่ได้ซื้อพันถุงไงครับพันถุงนาเยอะๆก็ไม่ไหวมันแพงนะครับเขาก็หว่าน3ถัง3ถังครึ่ง4ถังแถวบ้านต้อมนะ ไม่มีใครหว่าน2ถังครึ่งเลยนะครับ2ถังครึ่งนี่น้อยมากนะครับ น้อยจริงๆที่จะหว่านกัน นะครับ อย่างของต้อมเนี่ย อันเล็กเนี่ย หว่านลูกนึงเลย เพราะว่าอันนี้ก็ลูกนึงทางนู้นก็ลูกนึงก็ถี่อยู่นะครับ แต่เราก็ที่ต้องหว่าน เพราะว่าบางทีอ่ะนกมั่งหนูมั่ง ไม่งอกมั่งอะไรมั่งนะครับ เหมือนแบบเจอสภาพอากาศช่วงนั้นอากาศร้อน <coughs> เขาละเมล็ดนะครับ ก็นะครับมา พาดูแปลงนะครับสำหรับ MR 337นะครับ85 วันแล้วนะครับ ต้อมอัปเดตทุกวันนะครับ พี่ๆน้องๆจะได้เห็นความแตกต่างว่าแต่ละวันเนี่ย เป็นยังไงเริ่มก้มยังนะครับ คือ85 วันเนี่ยก้มหมดแล้วนะครับ90 วันเดี๋ยวต้องดู90ต้อมว่าน่าจะได้เกี่ยวประมาณ100 วัน ต้อมจะเอาพร้อมหอมฟุ้งหอม98อ่ะจะเอาเกี่ยวพร้อมกันตองหนึ่งนี่น่าจะเอาไว้ที่หลัง เพราะตองหนึ่งน่าจะเป็น105 วันขึ้นแน่ต้อมมองนะครับประมาณนั้นอะ110 หรือ105ประมาณเนี้ย เนี่ยครับ MR นาดำดีกว่านะครับทำท่าถ้าสมมุติอยากจะให้ได้ผลผลิตแต่ก็ยังว่านะครับ ว่าถ้านาดำเราก็ต้องจ้างเขามันก็นั่นแหละครับ ราคาอย่างนี้หว่านดีกว่า นะครับ ราคาแบบนี้หว่านดีกว่าดูรวงนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือตรงที่ต้อมดำนะ ตรงที่หว่านได้แบบนี้ไหมได้ครับได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันนะ ตรงหว่านอะต้อมทำคลิปทุกครั้งเลยต้อมไม่เคยมาทำทางนี้ทักทีหนึ่งไอ้ตรงที่ดำเนี่ย ก็พอดีเห็นเขา เข้าเต็มหมดแล้วนะครับ ก็ ออกสวยๆเลยนะครับ ก็มีพี่ๆน้องๆแถวบ้านเขาเข้ามาดูเหมือนกัน นะครับสำหรับ MR 337 พี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับ หรืออยากจะมาดูนะครับ ทิ้งข้อความไว้ที่ช่องต้อมดื้อ Channel เลยนะครับ เดี๋ยวต้อมเข้าไปตอบนะครับ เพราะว่าพิกัดของต้อมเนี่ยอยู่ลาดยาวอยู่ทุ่งแม่น้ำนะครับ อยู่ทุ่งแม่น้ำถ้าจะมาดูพันธุ์นะครับ หรือจะมาพูดคุยกันได้ครับ ก็ส่วนตัวยาหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับต้อมหมักทุกรอบนะครับข้าวดีดข้าวเด้งหายไปเลยนะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็พวกกำจัดพวก เขาเรียกว่าพวกหญ้าพวกฟางนะครับ แล้วก็บำรุงดินด้วยนะครับ ก็พี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจติดต่อทางข้อความต้อมได้ หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนนะครับ ตัวปุ๋ยนะครับธาตุรองเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางช่องทางลุงตี๋ตะวันแดงใน YouTube ได้นะครับ หรือโทรหาลุงนะครับ 0994199366 0994199366